สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางหลวงตาวัดป่านะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้ 0550 เด้อพี่น้อง เลขออก 6006 นะครับ เอาตามต่องวดนี้หลวงปู่ฝันแล้ว ภูมิเจ้าที่มาบอกถึงสองคืนซ้อน เป็นเลขตัวใดลองไปติดตาม เลข 3 ตัว 2 ตัวของหลวงตาวัดป่ากันเลยครับ กันครับปู่ครับ
เจริญพร
โอ้ย เสียดายเนาะปู่
ลมมาเนาะ
ปู่ให้ 50 เนาะ ออก 06 เด้ <laughs> 6006 เนาะ เสียดายอยู่นะครับ สำหรับหลวงตาวัดป่า หลวงตาก็ว่า
เห็นมันอยู่ไส
ให้คักอยู่ ยังได้ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะปู่ เพื่อซื้อเป็นก็สิมีโชคเนาะปู่เนาะ
บัดนี้ก็สิมีโชคคือเขา
เออ นะครับ เพราะว่าอันปู่ให้ 50 มันออก
06
06 ขึ้นแต้มหนึ่ง
06 กับ 92
เออ ก็เอาไหมปู่ว่า
บัดนี้เอาไหมก็ได้คือเก่า
เออ
แต่ว่ามาต่ำๆแล้วเดี๋ยว
ฮะ
มาจากตัวต่ำตัวหนึ่ง
มาตัวต่ำตัวหนึ่ง ตัวสูงนำบ่
ตัวสูงตัวหนึ่ง
โอ้ นะครับ ก็ตามคือเก่าละปู่ มันรู้เสียแต้มหนึ่งมันสิปังหยังวะเนาะปู่ว่า
ตัวต่ำนี่เนาะ
ครับ
มันสิได้ 51 ตัวต่ำนี่ ตัวสูงก็สิมาเก้า
เก้า
เก้าอีกคือเก่า
เก้าคือเก่า ตัวปู่เนาะ
แต่ว่ามันเอา
เป็นอัน เป็นฝันเด้อปู่
ฮะ
เป็นฝันบ่
ฝันห่วย
โอ้ ปู่ว่าฝันดูฟังเด้อปู่ ฝันเด้อปู่
มันเด้อ ฝันว่าจังซี่ มันก็เลยว่า เดี๋ยวนี้ ให้เอาอยู่นี่ เตเก้ามาคือเก่า เก้าคือ 091
เขาว่าอย่าไปเอาหม่องอื่น
เออ ให้เอาอยู่นี่
ให้เอาอยู่นี่เนาะปู่ ปู่ฝันเห็นบ่ครับเนี่ย
ฝัน ฝันเพิ่นก็เลยว่า งวดนี้ยังสิแต่งไข่ขึ้น มันให้ 091 ตัวล่าง 51
ปู่ฝันคืนใดครับเนี่ย
ฮะ
ปู่ฝันคืนใด
สองคืน
สองคืนแล้ว
คืนเล่นกัน
ปาด
ก็มาว่าคือเขา
เออ เออ เขาว่าไม่ไปเอามือเล่นมาปู่ สิแม่นผู้บอกมันมาเนาะปู่เนาะ ที่บอก 50 น่ะมั้ง
ว่า 51 091 ผม
ครับ
ผมบอกไว้เห็น
ครับผม เป็นจะขึ้นจะลงอยู่บ่ล่ะปู่งวดนี้
ฮะ
เป็นจะขึ้นจะลงอยู่บ่ล่ะปู่
ลงก็ลง
บ่ได้ขึ้นนำนี่
มันก็สิบ่ลง
เออ จังใด๋จะลงขึ้น
คันขึ้นก็เอาสามมาใส่
มันอยากขึ้นก็ลงจักหน่อยเด้อปู่ สังเกตเหรอ
39 แล้ว
เอาสมมุติ
คันเอาขึ้นได้นี่
เขาให้สามตัว ตัวใดก็ปู่ สามตัว
091
091 เนาะ สองตัวเด้อปู่
ครับ ทางล่าง 51
51 เนาะ เขาให้บนให้ล่างบ่ปู่
มีเท่านั้น
ลักษณะเนาะวันนี้เนาะ
ลักษณะนี้
เฮ็ดบนให้ล่างแยกเลยนะปู่บัดนี้ เพราะว่าอาจสิมีลดขึ้นลดลงจักหน่อยอยู่
แต้มเอาวัน
เพราะว่าซุเที่ยบ่เฮ็ดให้มันอยากลงอยากขึ้นนะปู่ ผมซ่อมเบิ่งเหรอ ปู่ก็ให้มา 50 ออก 6006 เนาะ ทำลดแต้มหนึ่งเนาะ ซุเที่ยมันอยากเป็นขึ้นว่าแม่นของปู่
ขึ้น
ส่วนใหญ่ขึ้นนี่เนาะปู่เนาะ
ส่วนใหญ่มันจะขึ้น
โอ้ มันขึ้นตัวหน้า ห่วย มันก็ 61 แล้วปู่ซั่น 61 51 ลงก็ 50 ดีแล้วปู่ มา 51 61 เท่าแล้วปู่งวดนี้
เท่านั้นเดียว กำลังของมัน
มันอยากขึ้นตัวบนสองเที่ยแล้ว
บนสองเที่ยแล้ว
สองเที่ยเนาะปู่เนาะ เดี๋ยวก่อนปู่ให้สี่หยังก็ให้
42
ให้ 421
42
มันออก 20 ลงแต้มหนึ่ง มันขึ้นมีลง
มันขึ้นลงแต้ม ขึ้นแต้มลงแต้ม
91 นี่ลงบ่ปู่
ฮะ
ลงบ่
วันที่ยิ่งโกง
เพราะมันตัวกำตัวเก่าเนาะ ลงก็ทำตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
ทับเก่าเอาไว้
ซั่นเอาเพิ่มสองได้บ่
เอาสองเพิ่มไว้
เอา 92 เอา 22 ออกแล้ว
สามแล้ว เอา
ฮะ
เอาตัวสาม เอาสามเข้ามาเพิ่มมัน
เอาสามบ่ปู่
เอาสามหลักหน้ามาเพิ่มมัน
โอ้ เอา 39 เรื่องเลยปู่
มันออก 39 มันบ่
บ่ มันออกกัน 29 ปู่
29
เออ 92
ตัวหน้ามันไหม
ครับ
ตัวสามตัว
โอ้ 392 โอ้ ปู่เอาสามไว้
เออ เขาเอาสามเป็นยางรัดไว้
ก็สิเป็น
มันสิเป็น 391 จังซี่นะ เพราะว่าเลข
เอาสมมุติ
เฮาเลขคำนวณ
ครับ
มันสิ คันมันมีสามมันก็สิมาติดสองท้าย คันมีสี่มันก็สิมาติดห้า ตามคำนวณมันเด้นี่ ตามเลขคำนวณ เฮาบ่ได้คำนวณ
ครับ อันนี้บ่ได้คำนวณเนาะ
อันนี้เลขอันนี้
เลขภูมิมาเลยเนาะปู่เนาะ
เลขภูมิเขามาซีมมา
เออ
นั่น
เขาบอกว่านี่คือ 091 กับ 51 ซ้ำนี่ อันนี้ขึ้นลงเลยแต่พี่น้องเอฟซี
แล้วแต่เขาเจ้าสิแต่งเอา
ครับผม
คิดบ่
คันโกงไว้เขาสิบอกให้เฮา
<laughs>
เท่านั้นตัว
ครับ งวดใดก็ได้มีแต่ขึ้นแต่ลง เดี๋ยวปูนเขาดีได้ แต่มันขึ้นมันลง ภาคหลังน่ะ เอาเนาะ
จากเฮาหาอันบ่นี้มันก็มีแต่ขึ้นลงนะ
ครับ เขาได้ดักไว้เลยเนาะปู่เนาะ
เขาเจ้าจับให้กันเนาะ
ครับผม เป็นว่าปู่ฝันแล้วเนาะ ภูมิเจ้าที่วันนี้ เอาอยู่นี่
เขามาซุ่มแล้ว
เอาอยู่นี่นะครับ ให้มาสามตัวกับสองตัว เขาบอกว่า 091 แล้วก็ 51 นะครับ ส่ำนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของหลวงตาวัดป่าเด้อนะครับ ภูมิเจ้าที่มาให้แล้วนะครับ นะครับ ก็ให้มา 091 นั่นแหละนะครับ หมอเลยตัดให้เป็น 09 กับ 91 นะครับ หรือพี่น้องจะลงแต้มขึ้นแต้มก็ได้แล้วแต่เนาะ
แล้วเจ้าสิขึ้นแต้ม
แต่ว่า 51 นี่หลวงตาให้มา หมอเลยว่ามันเคยขึ้นเคยลง ก็เลยขึ้น 61 นำนะครับ กับ 50 นำ แต่ว่าตัวเขาบอกคักนี่คือ 51 เนาะ นะครับ ก็ตามนี้เด้อเด้อนะครับ แนวทางของหลวงตาวัดป่า เลขต่องวดเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 50 นะครับ เดี๋ยวออก 60 ขึ้นแต้มหนึ่งเนาะ เอาไหม งวดนี้หลวงปู่ว่านะครับ ก็สิมีใกล้มื้อเวทปู่จะสิขึ้นขันบ่ครับ
ขึ้นขัน
ต้องมาตามอีกทีหนึ่งเนาะปู่เนาะ หลวงตาเราว่าพรรษานี่บ่ต้องไปไสเพิ่นว่า
เพราะว่าบ่ให้เอาไส
ถือว่าใกล้เคียง ถือว่า
นี่ เมื่อนั้นเพิ่นมา เพิ่นก็เลยบอกอยู่เด้
ครับ
เพิ่นก็มา 82 92 เด้อ เลยบ่บอกผู้ใด เมื่อเพิ่นมา
มาหลังเรียกออกมาอัน ก็ผมมาแล้ว ปู่นำฝันนำคนวะ
พอได้เฮาเมียแล้วปุ๊บ มื้อรุ่นเพิ่นเลยมา
โอ้
มาหา
เนาะ เสียดายเนาะ
เสียดาย
มื้อรุ่นเพิ่นเลยมาหา
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
เพิ่นเลยว่า 82 92 เด้อ ซื้อไว้แน่ว่า
เฮาก็บ่ได้มาแล้วมื้อสุดท้ายเนาะ
อาจารย์พรได้มาบอก
เด้อครับ
อยู่บ้านโนนลัง
ฝันบ่ปู่ เพิ่นมรณภาพแล้วบ่ครับ
แล้วบ่แล้ว
โยมทุกคน
โยมห้วย
อ๋อ โยมจ้ะปู่
อาจารย์พรรถดำๆ ไหม
ครับ
เรามา ที่มาเฝ้าหลวงตาขึ้นไปอยู่พุ้นนำ ที่ว่าขึ้นไปอยู่พุ้น เพิ่นเลยว่า ซื้อเลข 92 กับ 28 เลยเด้อ บัดนี้หยัง พวกเขามามันสวยพอแฮงแล้วเลข
เลยบ่ได้แต่จ้ะปู่
ก็เลยว่าซื้อไว้ในเด้อ พอดีหมู่มาแต่หนองบัวลำภู
เมื่อบัดนี้แนวนี้มันสิโทรถามหลวงปู่มื้อสุดท้ายแล้วแม่นเนี่ย
หมู่มาแต่หนองบัวลำภูได้เลขตัวใดปู่ว่าซั่น อันที่ซื้อทันบ่ล่ะ 92 กับ 28 เลยว่า
เสียดาย เสียดายเนาะ
เหมือนมัน
เฮามาสัมภาษณ์แล้วแม่ตุ้ย หลวงปู่ต้องมาฝันใหม่
ฝันนำก้น
มันก็เลยบ่ได้เนาะนะครับ เอา วันนี้ก็ฝันต่องวดไปก่อน เดี๋ยวจั่งใดมาเลยไปตาม
มันสิได้อยู่ดอก
อีกช่วงหนึ่งเนาะ หรือจั่งใดก็อีรอเดี๋ยวมาเลยลองโทรถามเบิ่งไกลๆ มื้อเดียว
บัดที่เขาพรรษานี่แต่งขัน เอามันได้
เอาได้เนาะปู่เนาะ มันเฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
เอฟซีอยากซอยสร้างนี่ยังมันเดือดร้อนเขาปู่
ซอยเฮาก็แห้ง
ครับผมมาผู้บังคับเจ้าที่เนาะ ให้ตามนี้เด้อนะครับ คือให้มาแล้ว 091 นะครับ กับ 0991 เลขล่างใน 51 เนาะ เพิ่มให้แต้มหนึ่งคือ 61 51 50 สำหรับแนวทางของหลวงตาวัดป่าในวันนี้เด้อนะครับ ให้มาแค่สองคู่นะครับ 091 51 เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อันนี้เลยตัดให้ซื้อเนาะนะครับ ผู้ใดตัดเก่งก็ลองตัดเบิ่งนะครับ ตัดทำนี้นะ เดี๋ยวความเป็น 50 มาขึ้นแต้มหนึ่งสิล่ะ ก็เลยขึ้นในพร้อมเลยงวดนี้
เขาเจ้าถืก เขาเจ้าสิได้มาสร้างศาลาซอยหลวงตาเนาะ
แม่น
ฝนตกมันสิอัน สนิม
มันสิสนิมเบิดก่อน
สนิมสิกินหมดก่อน ฝนตก
เอามาไหนเด้อปู่วันนี้ <laughs> เอามาไหนเด้อปู่วันนี้ ปู่ เดี๋ยวจังได๋ให้ มื้อเลขออกโทรถามอยู่ดอก แล้วสิโทรถามเบิ่งเนาะ โทรถามปู่นำ หามันมาหลอนมากคือจังปู่ว่า หลังเลขออกก็ต้องมาบอกเนาะ โอ้ยเนาะ เสียดาย
ภูมิมันดีอยู่เด้ ภูมิอยู่บ้านโนนลัง
ครับ เฮาเคยไปไปปู่
ฮะ
เคยไปไปปู่
โอ้ย แต่กี้ก็ไปเอาอยู่หั่นประจำเนาะ
โอ้
ทุบตะล่อมมา
แต่ว่าผมทันได้ไปเทื่อ ไกลบ่ล่ะปู่
หึ
ไกลบ่
ก็บ่ไกล
โอ้ เนาะ เอามาได้ มื้อทันวันดีได้พาปู่ไป
มื้อใดนั่น
นะครับ เอาสำหรับปู่กราบนมัสการลาครับ